ศึก Max Muay Thai รายการกีฬาการต่อสู้ที่มันที่สุดในโลก ชมการประทะกันของสุดยอดนักชกชั้นนำจากประเทศไทย ดวลเดือดกับสุดยอดนักชกพันธุ์โหดจากทั่วทุกมุมโลก อาทิตย์นี้พบกับคู่เอกนำรายการ อับดุลตูเร่จากประเทศมาลี เปิดศึกประทะยอดดีเซล ลูกเจ้าแม่ไทรทอง รองคู่เอก เมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนจากสปปลาว ประทะมหากาฬศิษย์เจ๊ขาว พร้อมมวยคู่ค้ำรายการ ลูค่า ลอมบาร์โด จากประเทศอิตาลี ประทะบัวเงิน ค่ายแสนสุขยิม และพบกับคู่มวยสุดมันอีกมากมายที่จัดมาให้แฟนมวยแบบเต็มอิ่ม นักชกไทย ประทะนักชกจากมาเลเซีย จีน ฝรั่งเศส และสเปน รับชมสดๆ คุณภาพระดับ HD แบบไม่มีสะดุดบน Max Muay Thai ออนไลน์ ชมได้บนมือถือทั้ง 2 ระบบ และบนเว็บไซต์ maxmuaythai.com ถ่ายทอดสดวันอาทิตย์ที่ 29 เมษายนนี้ ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่ม 20 นาทีเป็นต้นไป